สวัสดีค่ะ นักเรียนป.3 ที่รักทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ พบกันอีกแล้วกับคุณครูมาลีค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยทักษะภาษานะคะ วันนี้เตรียมหนังสือเลยค่ะ คลิปนี้คุณครู ยังจะ ผ่านไปบทที่10ไม่ได้เนาะเพราะว่า แบบฝึกหัดของเรายังทำไม่จบ เพราะฉะนั้นวันนี้ เรามาทำแบบฝึกหัดในเล่มทักษะภาษากันก่อนนะคะ ในบทที่9เรื่องคิดไปรู้ไปเนี่ยนะคะ เปิดหนังสือทักษะนะคะโดยคุณครูมาลีค่ะ โรงเรียนสุดใจวิทยาของเรา ไปเลยค่ะ มินเนี่ยนสองตัวเขาหัวเราะ ไปเลยค่ะ ทำกันบ้านเลยเนาะ หน้า92ค่ะ92ให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดและนำคำมาแต่งประโยค มินเนี่ยนหัวเราะอยู่นั่นเนี่ย นักเรียนเปิดยังนะคะหน้า92ค่ะ มงกุฎ นักเรียนก็เขียนคำอ่านให้ถูกนะคะ มงกุฎเขียนอย่างนี้มงกุฎ ตัวดชดานะคะมีหยักเดียวไม่ใช่สองหยัก นะ มงกุฎเสร็จแล้วก็เอามาแต่งประโยค ผู้จะแต่งว่าแม่ฉันชอบมงกุฎเพชรโอเคนะเรียนแต่งอะไรก็ได้ไม่ต้องให้เหมือนครูนะคะ อันนี้คำอ่านว่าเหรียญเหรียญเขียนยังไงที่ถูกเขียนยังไงอะคะเหรียญหอรอเอียยอหญิง นะคะเหรียญ อันนี้ก็ แต่งประโยคอาจจะแต่งว่า แม่ฉันให้เงินไปโรงเรียน เหรียญ5อะไรประมาณนี้ก็ได้เหรียญ10 2เหรียญลิงก็ว่าไปนะคะ ต่อไปข้อ3อนุญาตนี่คำอ่านว่าอนุญาตเราจะเขียนให้คำถูกที่ถูกต้องว่า อนุญาตอนุญาตตัวนี้ไม่มีสระอินะคะเพราะว่า คำที่ถูกคือไม่มีสระอิถ้ามีสระอิก็เป็นพวกญาติอะไรเงี้ย ญาติมิตรญาติพี่น้องประมาณนี้เนาะอันนี้ก็แต่ง อนุญาตให้ฉันไปเที่ยวได้อะไรว่าไปนะคะ อย่าลืมนะถ้าแต่งประโยคก็ต้องมีประธานกริยาแล้วก็กรรมด้วยนะคะแต่งให้ครบนะคะ ข้อ4บุรุษไปรษณีย์บุรุษไปรษณีย์เขียนคำถูกต้องว่าปึ๊บบุรุษไปรษณีย์ยอยักษ์การันนะคะ ไปต่อนักเรียนก็แต่งประโยคนะคะ แต่งเอง วันนี้ครูไม่แต่งให้แล้วคริสต์ศักราช คริสต์ศักราช มา อึ๊บเขียนอย่างนี้นะคะคริสตศักราชต่อเต่าการันนะคะโอเคไปต่อนี่ก็แต่งประโยคอย่าลืมแต่งประโยคด้วยนะคะ ไป อ๋อเนียนเป่าลูกโป่งไปเลยค่ะ ต่อไป93ทีนี้ให้นักเรียนเขียนหมายกากบาททับคำที่สะกดผิด แล้วก็เอาคำผิดนั้นมาเขียนใหม่ตรงนี้ให้ถูกต้อง อ้าวแซนด์วิชกับเฟรนช์ฟรายนักเรียนว่าคำไหนผิดคะ ครูว่าเฟรนช์ฟรายผิดมันผิดตรงไหนล่ะ เอามาแก้ที่ให้ถูกเฟรนช์ฟรายชอช้างการันนั่นเองอันนี้ต่อเต่าการันมันผิดเนาะต้องเป็นชอช้างการัน โทรทัศน์เอ้ยโทรศัพท์กับโทรศัพท์ตัวนี้เอาโทรศัพท์ไหนผิดเนาะ โทรทัศน์กับโทรศัพท์ ไม่ใช่นี่นิทัศน์กับนี้ศัพท์ ครูว่าน่าจะเป็นตัวนี้เนาะการันตัวนั้นมันผิดนะ นอนหนูการันไม่ใช่รอเรือการันเนาะ มอเตอร์ไซค์กับไปรษณีย์ มอเตอร์ไซค์ ประโยชน์กับอารมณ์ อารมณ์ต้องเป็นนอนเนนการัน หนังสือพิมพ์กับคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ไม่มีรอเรือการันได้ยังไงนะมันต้องมีรอเรือการัน เว็บไซต์กับคีย์ข้อมูล ตัวนี้ต้อง ถ้านักเรียนหาไม่ได้นักเรียนไปเปิดพจนานุกรมนะคะ ถ้าในพจนานุกรมหายากนักเรียนก็เปิดจาก Google ก็ได้นะ ตอนนี้หาข้อมูลได้ง่ายๆใน Google นะคะ ไป เว็บไซต์นั่นเองเว็บไซต์ต้องต่อเต่าการันไม่ใช่ทอทหารนะคะ ต่อไปวันจันทร์กับอาจารย์ วันจันทร์ทอทหารนอนหนูการันได้ยังไงเนาะต้องเป็นรอเรือการันนั่น บริสุทธิ์กับต้นปาล์ม บริสุทธิ์แน่บริสุทธิ์ต้องมีทอทงสระอีการันค่ะ พืชพันธุ์กับกุมภาพันธ์อะไรผิด กุมภาพันธ์ค่ะกุมภาพันธ์ต้องไม่มีสระอุนะครับโอเคกุมภาพันธ์ไม่มีสระอุ โอลิมปิกเกมกับคริสตศักราชคริสต์ผิดค่ะเพราะว่าไม่มีต่อเต่าการันนะคะโอเคไปต่อไปต่อเลยเราไปต่อ แย่มินเนี่ยนบอกแย่ หน้า94ค่ะ เติมพยัญชนะตัวการันเนาะ ของคำต่อไปนี้ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต้องยอยักษ์การัน สัตว์น้ำต้องสัตว์ต้องวอแหวนกะลัน โจทย์ โจทย์โจทย์โจทย์เลขกับโจทย์จำเลยนี่มันต่างกันเนาะเราจะใช้ตัวอะไรดี โจทย์เลขยอยักษ์กะลันโจทย์ ก็ไก่กะลันโจทย์จำเลย คำศัพท์กับโทรศัพท์คำศัพท์ทอทหารกะลันโทรศัพท์ทอทหารกะลันใช้เหมือนกันสัมพันธ์กับเผ่าพันธุ์ ทอทงกะลันสัมพันธ์เผ่าพันธุ์ทอทงสระอุกะลันนะ พระอาทิตย์กับพระจันทร์ พระอาทิตย์ยอยักษ์กะลันพระจันทร์ทอทหารรอเรือกะลันโอเคเก่งมาก รถยนต์ รถยนต์ต่อเต่ากะลันรถเมล์ล่ะ รถเมล์ลอลิงกะลัน ไปวันศุกร์ รอเรือกะลันวันเสาร์ รอเรือกะลันเหมือนกันเวทมนต์ ต่อเต่ากะลัน สวดมนต์ล่ะก็ต่อเต่ากะลันใช้เหมือนกันพระองค์ คอควายกะลันประสงค์ คอควายกะลันเหมือนกันช็อก ช็อกสีขาวลอลิงกะลันชมคอนเสิร์ตรอเรือกะลัน ต่อเต่านะคะไปต่อ ไปต่อ95มินเนียนชัยโยแล้วจะหมดแล้วมั่งเนี่ย จับคู่ คำที่มาจากภาษาต่างประเทศให้สัมพันธ์ ให้ กับศัพท์ <laughs> เอาใหม่จับคู่คำที่มาจากภาษาต่างประเทศกับศัพท์ บัญญัติทางภาษาไทยโอ้ตาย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  เอาละค่ะคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคืออะไรเนาะการแสดงดนตรีไปเลยมาลากเส้นมา ไปโชว์โชว์คืออะไรโชว์ก็แสดงให้เห็นใช่ไหม สแตมล่ะสแตม ปิว รถเมล์ล่ะคะ แล้วภาษาประจำทางก็คือรถเมล์นั่นเองค่ะไกด์อะไกด์ไกด์ ไกด์ก็คือมัคคุเทศก์ใช่ไหม นี่มัคคุเทศก์แบงก์ต่างแบงก์นี่ก็อยู่ในธนาคารเองไปเลยค่ะ หมดแล้วช่องทางส่งงานคุณครูค่ะ ID Line คุณครูค่ะ @456ZGNSZ บอกชื่อที่อยู่ด้วยนะคะ QR code ครูตัวนี้ค่ะ เต้นใหญ่ดีใจ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้วันนี้เยอะหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย